น <laughs> เออเฮ็ดเฮ็ดเอา จัดไปพ่อใหญ่เอ้ยเอาเอาบ่มีแนวเล่นแล้ว ซื้อปูนมาเล่น ซื้อปูนมายอง เอา ไปพ่อใหญ่ เอาไปโคเล่โคเล่ไป อืมเอ้ย นี่นะ <laughs> อืม โรเบิร์ตสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นเมียซะ เพิ่นเมียซะแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นเมียซะแล้วเพิ่น <laughs> เพิ่นเมียซั่นตั่วบัดนี้เอ้า โคเล่โคเล่ไปพ่อใหญ่เอ้ยเอา <laughs> เออ ฝรั่งฝรั่งจับกังอืม ฝรั่งทำงานอืม เทพื้นล้างจานพี่น้องอืมงานเล็กๆน้อยๆมันนะอืม ฝรั่งทำเองได้มันว่า